ตรงไหน นี่นะ เดี๋ยวปลายแขนมาดูก่อน นะ นี่ครับ นี่คือสะบักนะ นี่สะบัก อ่ะ หัวมุมสะบักคือตรงนี้นะครับ อ่า นี่หัวมุมสะบักอยู่ข้างบนนี้นะครับนะ อ่า สองข้าง อ่า นะครับ สองข้างครับ ถ้าเป็นผู้ชายอย่างผมก็โอเค กดได้ เพราะอะไรครับ เราต้องกดพร้อมกันสองข้าง ใช้สองข้างกดพร้อมกัน สิบสี่ สิบห้า แต่ถ้าบังเอิญเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ เจอโอ้โหลูกค้าขนาดนี้ มีแรงไหม ไม่มีครับ ใช้ทีละข้าง สมมุติเราตัวเล็กนะ กดลูกค้าไม่ไหวแล้วก็ใช้ไหมครับ สองมือกดเลยทีละข้างนะครับ ก็ไม่ผิดนะ อืม ใครที่ถ่ายรูปไปแล้วก็ลงให้เพื่อนดูด้วยนะ อย่าเก็บไว้ดูคนเดียว อ่า ต่อไป จุดที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ไขว้แขน ถ้าเขาไขว้ได้เราก็ไขว้ ไขว้แขนมา นวดสะบัก นวดสะบัก วัดจากจุดที่ สิบห้า ลงมาสัก สอง นิ้วมือ นะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จุดที่ สิบแปด อยู่ตรงไหนครับ ไม่เกินมุมสะบักด้านล่าง เห็นไหมที่มันนูนขึ้นมาเนี่ยมุมสะบักด้านล่าง อยู่แค่ประมาณนี้ ถ้าผู้หญิงก็ประมาณ เสื้อชั้นในเราเนี่ยแหละ ขอบเสื้อชั้นในที่อะไรเขาเรียกตะขอใช่ไหมเออ นั่นแหละ ไม่เกินนะ ถ้าต่ำลงไปนี่ถือว่าเป็นซี่โครงแล้ว ผิดเลย ไม่มีใครถามผมเลย จานแล้วตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดมันเท่ากันไหม ไม่มีเลยเท่ากันไหม
ตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดเท่ากันไหมคะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ คือเราสังเกตจากนิ้วลูกค้า ไม่ใช่เอานิ้วเราเป็นหลัก อย่างผมไปนวดน้องเนี่ย ตัวนิดเดียว ใช้สองนิ้วผมเป็นไง ลงไปอยู่เอวแล้ว นะครับ ดูแค่ระหว่างสะบักเขา อย่าให้เกินลงไปถึงมุมสะบักล่าง อาจจะนวด อ่ะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ติดติดไป ตัวใหญ่ก็เว้นช่องไฟนิดหนึ่งนะครับ เพราะที่เรานวดเนี่ยคือแนวเส้น
อืม
นะ เป็นแนวเส้นของเขา ไม่ใช่เกี่ยวว่า เอ้ย จุดนี้มันรักษาไปนู้น ไม่ใช่ เรานวดให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันนิ่มลง ทำให้ส่วนข้างบนเนี่ยมันเบาตัวลงนะครับ แค่นั้นเอง อ่ะ จุดที่ สิบหก ผมไม่ไหวตัวใหญ่ หมอก็ไม่มีแรงแล้ว ไม่อยากไขว้ เออ อย่างนี้ได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ ไม่ตายตัวนะครับ เออ ถ้าไม่ไหวจริงๆ สุดแล้ว
ศอกอืมต้องใช้ศอก
แต่ใช้ให้น้อยที่สุด
ถ้าเราตัวเล็ก
อ่า ใช้ศอกเนี่ยจำเป็นต้องสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดไหม
ไม่ต้อง
ก็ไม่อะอาจจะเหลือไปไง
เหลือ
สอง
สอง
เหลือแค่อะไรสิบหกกับสิบแปด สิบเจ็ดก็มันอยู่ตรงกลางแล้วไม่ต้องไปซีเรียสกับมันผมไม่ต้องไปยึดติดโอ้โหอาจารย์สอนมาต้องเป๊ะนะไม่ใช่ ดิ้นได้ครับหมอนวดต้องดิ้นให้ได้
แล้วเวลาอาจารย์ยัดไอใช้ศอกเข้าไปนี่ตรงๆหรือว่าเข้าซ้ายเข้าขวา
ตรงๆครับ ตรงเข้าไปดิ่งอย่างเดียวเลยเออเดี๋ยวทักษะในการเขาเรียกว่าการขยี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวจะสอนให้